ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของ วิธีการเชิงระบบนะครับในการบริหารเนาะ เราอาจจะ เคยเรียนมาแล้วนะครับว่าระบบนั้น เป็นยังไงนะครับแต่ วิธีการเชิงระบบนะครับมีนักการศึกษาหรือ นักวิชาการหลายท่านนะครับได้ให้คำนิยามหรือให้ความหมายแล้วก็บอกเสนอแนะวิธีการ ลำดับขั้นตอนไว้นะครับแต่ในที่นี้นะครับผมขอจะสรุปตามความเข้าใจนะครับ แล้วก็จะใช้เป็นประโยชน์ในการศึกษาเรียนรู้นะครับในเรื่องของวิธีการเชิงระบบในการบริหาร นะครับ ส่วนที่หนึ่งนะครับที่เราจะต้องรู้นะครับว่าวิธีการเชิงระบบเนี่ยนะครับหรือ System เป็น System Approach เนี่ยนะครับหมายถึงอะไรนะครับ System Approach นะครับหรือวิธีการเชิงระบบเนี่ยเป็นการนำเอาความรู้เรื่องระบบนะครับเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหากำหนดวิธีการแก้ปัญหาแล้วก็ ใช้แนวทางในเรื่องของระบบเนี่ยมาช่วยในการตัดสินใจทำให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับ ทาง Output Outcome ซึ่งเป็นผลลัพธ์ของการพัฒนานะครับดังนั้นถ้าเราจะพูดถึงระบบเนี่ยในทุกสิ่งนี่มันมีระบบมันมีขั้นตอนอยู่แล้วนะครับ ทำไมที่ผมพูดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีระบบมันมีขั้นตอนของมัน ต้องเท้าความนะครับกลับไปก็คือในเรื่องของ systematic thinking นะครับหรือการคิดเชิงระบบการคิดเชิงระบบก็จะเป็นรากฐานของการวิธีการเชิงระบบนะครับคนที่มีความคิดเชิงระบบก็แสดงว่าเขาคนนั้นนะครับ ด้วยคุณสมบัติแล้วเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่มีความเข้าใจในภาพรวมของปัญหานะครับแล้วก็สามารถเชื่อมโยงองค์ความรู้ต่างๆนะครับแล้วก็มีวิธีการแก้ปัญหาที่ หลากหลายผ่านกระบวนการคิดกระบวนการตัดสินใจอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับและก็การแก้ปัญหาหนึ่งอย่างนั้นอาจจะส่งผลกระทบหลายอย่างนะครับ อาจจะมีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นตามมานะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันในรูปแบบของคำว่าระบบนะครับหรือวงจรเชิงระบบนะครับดังนั้นวิธีการเชิงระบบนะครับ ตามความหมาย เราจึงนิยามได้ว่ามันเป็นวิธีการนะครับเป็นรูปแบบนะครับที่จะ แก้ปัญหาในรูปแบบขององค์รวมในภาพรวม โดยทุกอย่างเชื่อมสัมพันธ์กันเป็นขั้นตอนด้วยวิธีการหรือกระบวนการที่เรียกว่า process นะครับอย่าง ร้อยรัดกันนะครับทั้งจะเป็นกระบวนการที่เรานำมาใช้ในส่วนของการแก้ปัญหาเช่น พี ดี ซี เอ นะครับหรือกระบวนการอื่นๆและไม่รู้ละนะครับแต่เรานำมาแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับโดยนะครับ การแก้ปัญหาเนี่ยนะครับก็จะมีผลลัพธ์ออกมานะครับทาง output outcome ซึ่งแต่ละขั้นตอนก็จะมีการ reflect นะครับการสะท้อนแล้วก็การให้ feedback กลับไปนะครับ อันนี้คือความหมายของคำว่าวิธีการเชิงระบบ นะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับให้สั้นที่สุดก็คือวิธีการเชิงระบบคือกระบวนการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน โดยเน้นที่ปัจจัยนำเข้ากระบวนการและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ โดย ในส่วนนี้นะครับ ซึ่งวิธีการเชิงระบบนะครับที่เรานำมาแก้ปัญหาหรือนำมาใช้ในการจัดการองค์กรเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับ จะพัฒนาระบบอะไรขึ้นมา หนึ่ง ต้องมีความเข้าใจเบื้องต้นนะครับว่าสถานการณ์หรือสภาพแวดล้อมต่างๆนั้นเป็นยังไงนะครับอันนี้คือความเข้าใจเบื้องต้น สองนะครับเมื่อเรามีความเข้าใจปัญหาแล้วเราต้องมีการสร้างทางเลือกหรือพัฒนาทางเลือก ทางเลือกในที่นี้หมายถึงทางแก้ปัญหานะฮะวิธีการแก้ปัญหาที่ มีความหลากหลายแล้วก็ผ่านการประเมินวิเคราะห์สังเคราะห์ปัญหานั้นออกมาแล้วจึงตกผลึกเป็นวิธีการแก้ปัญหาหรือกระบวนการในการแก้ปัญหา ส่วนข้อที่สามนะครับก็คือการแก้ปัญหาหรือการปฏิบัติการแก้ปัญหา ปฏิบัติการแก้ปัญหาแล้วเนี่ยนะครับจะต้องเป็นทางเลือกที่ที่ดีที่สุดเหมาะสม สอดคล้องนะครับและ สามารถปฏิบัติตามแนวทางที่เลือกไว้ ตลอดจนมีการติดตามผลลัพธ์ที่ออกมาจากการแก้ปัญหานั้นนะครับอันนี้เราเราจะเรียกว่าเชิงระบบได้นะครับ ในกระบวนการนะครับจากแนวคิดของเชิงระบบเนี่ยหลายๆขั้นตอนนะครับซึ่งผมจะสรุปให้สั้นที่สุดและก็เข้าใจนะครับว่าวิธีการเชิงระบบที่นำมาใช้แก้ปัญหาเนี่ย ถ้าเราคุณเอาไปใช้ในการจัดการเรียนรู้หรือเอาไปใช้ในการบริหารหรือใช้ทำอะไรเนี่ยควรจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับหนึ่งระบุปัญหาที่ต้องการแก้ไข นะครับสองระบุแนวทางแก้ไขหรือทางเลือกในการแก้ปัญหา นะครับควรจะระบุออกมา หลายขั้นตอนหน่อยระดมสมองออกมาและขั้นที่สามนะครับคือ เลือกแนวทางแก้ไขการแก้ปัญหาที่คิดว่าเหมาะสมที่สุดออกมาหนึ่งชิ้นออกมาหนึ่งแนวทาง และสี่นะครับก็คือปฏิบัติตามแนวทางที่เราได้เลือกไว้ โดยปฏิบัติอย่างเป็นขั้นเป็นตอนมีหลักการมีหลักทฤษฎีมีหลักวิชา นะครับและขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะมีการประเมินความสำเร็จของงานที่เราปฏิบัติ เป็นการสะท้อนผลนะครับเพื่อปรับปรุงแก้ไขหรือ นำไปต่อยอดนะครับอันนี้คือขั้นตอนนะครับของการใช้เชิงระบบนะครับ ถ้าเราจะให้เห็นภาพเนาะ ในการบริหารเนี่ยนะครับในการบริหารเนี่ยมันจะมีปัจจัย ในการบริหารหรือกระบวนการในการบริหารแล้วก็ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ถ้าในการบริหารที่ใดที่หนึ่งนะครับมันก็จะมี input process แล้วก็ output แต่ละส่วนก็อาจจะมี feedback เชื่อมโยงหากันนะครับแต่ถ้าโดยคร่าวๆภาพรวมก็จะเป็น input process output input คือปัจจัยนำเข้าหรือสิ่งที่นำเข้านะครับถ้าในการบริหาร สักอย่างหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ คน เงินนะครับ แล้วก็ วัตถุดิบต่างๆ material นะครับ วัสดุอุปกรณ์แล้วก็รวมถึง แนวคิดทฤษฎี method นะครับ methodology นะครับ หรือทรัพยากรต่างๆนะครับอันนี้เราจะเรียกเขาว่าปัจจัยนำเข้า ส่วนกระบวนการนะครับหรือที่เรียกว่า process ในในส่วนใหญ่แล้วเราก็จะใช้กระบวนการหรือวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ นะครับ P ก็คือ plan คือการ วางแผนนะครับ D do คือการลงมือปฏิบัติตามแผนที่เราได้วางไว้ C นะครับ check คือการติดตามตรวจสอบกำกับอาจจะเป็น control ด้วยนะครับอาจจะเป็น monitoring ด้วยนะครับแล้วก็ A act คือการให้ผลสะท้อนกลับนะครับ feedback กลับไป นะครับซึ่งเมื่อเราปฏิบัติตามขั้นตอนและวงจรนี้นะครับในกระบวนการบริหารหรือการจัดการอะไรก็ตามมันจะย่อมมีผลลัพธ์เกิดขึ้นนะครับเป็น outcome ออกมานะครับ input process แล้วก็ output ออกมานะครับซึ่ง output เนี่ยก็คือผลลัพธ์ก็จะต้องเป็นประสิทธิภาพประสิทธิผล ที่มันเกิดขึ้นนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของคุณภาพนะครับเป็น quality อะไรสักสักอย่างหนึ่งนะครับถ้าเป็นในโรงเรียนก็อาจจะเป็น คุณภาพของ นักเรียนคุณภาพของคุณครูคุณภาพการบริหารแล้วก็คุณภาพสถานศึกษาอันนี้นะครับอันนี้คือคุณภาพแต่ถ้าเป็นในทางเศรษฐกิจหรือในทางการค้าขายเนี่ย วัสดุอุปกรณ์ต่าง เอาพูดออกมาอาจจะเป็นเรื่องของสินค้าและบริการหรือความพึงพอใจของลูกค้าอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือรูปแบบของกระบวนการเชิงระบบนะครับตามความเข้าใจเนาะ แต่ เมื่อลักษณะของ เอ่อ คำสำคัญนะครับมันจะมีคำที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับมีคำว่า output outcome นะครับ output กับ outcome เนี่ยมันมีความหมายในรูปแบบของของใกล้เคียงกันนิดนึงนะครับแต่เข้าใจอย่างนี้นะครับว่า output เนี่ยนะครับคือ ผลนะครับ output คือผลผลิตที่เกิดจากกระบวนการนั้นๆนะครับส่วน outcome คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ในกรณีนี้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นลักษณะของความพึงพอใจความคงทนถาวรความ มีประสิทธิภาพประสิทธิผลอย่างนี้เราเราเรียกเขาว่า outcome นะครับซึ่งจะมีความแตกต่างกันนิดนึงลักลั่นกันนิดนึงนะครับ ดังนั้น การบริหารงานหรือว่าการทำอะไรก็ตามนะครับ ควรจะต้องมี ระบบระเบียบนะครับ มาใช้เป็นหลักการในการบริหารจัดการนะครับ ทั้งอาจจะใช้แนวคิดทฤษฎีในเรื่องของระบบอย่างที่ผมพูดไป แต่คนที่จะใช้ระบบได้นะครับ ผมก็ต้องเน้นย้ำว่าจะต้องมี วิธีการคิดเชิงระบบนะครับ ที่เรียกว่า systematic thinking ซึ่งผมได้ทำคลิปไว้ละนะครับ เรื่องของการ คิดแบบเชิงระบบเนี่ยต้องคิดยังไงนะครับ ก็ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับ